สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.พาโชคส.พาโชคคนเดิม94พารวย มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาตามแนวทาง ล็อคข้ามเศียรล็อกเงินล้านปู่บุญมีตราเสือนะครับ ก็หลายงวดที่พศบ่ได้มาตามก็ได้ข่าวว่าเลขปู่กับเขาเดินดีมาตลอดนะครับ เข้าตลอดนะครับ ส่วนมื้อนี้ปู่สิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ก็ เขามาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ เขามาแล้วก็อย่าลืม1ไลค์1แชร์ครับที่สำคัญก็ฝากกดติดตามไว้นำนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับปู่บุญมีตราเสือก็ พี่น้องก็สิเคยได้ยินชื่อแล้วเนาะครับ แตกถล่มทลาย ครับกับสู้งวด ครับ
ออกบิณฑบาตบ่ได้นี่แหล้ว
น้ำท่วมวัดบ่ปู่
น้ำท่วมทาง
น้ำท่วมธาตุ ท่วมท่าม
ส่วนหนทาง
ท่
ทางหนทาง
ท่วมทาง
วมหนทางบ่แม่นท่วมวัด
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร พร้อมๆกันแล้วก่อน
ครับ
ครับมา
กำลังมาปู่
จังได๋น้อ มันโดนจังมา
บ่ได้มา
เดือน
กราบนมัสการปู่โดนแล้ว
2-3 งวด4งวดบ่ เดือนหนึ่ง
ขอพรรษาเนี่ยบ่ทันมาจักเทื่อ
เข้าพรรษาก็บ่มา เดือนก่อน
เห็นตอนเข้าพรรษามา อัดเข้าพรรษาบ่ได้มาจักรอบ
พอดีเลขล็อกก็บ่เข้าพรรษาก็เลย
บ่ปู่
อืม
เลขล็อกเข้าแต่เลขวิ่ง ส่วนเลขน้ำมนต์เข้า
เข้าตลอดบ่ปู่
เลขน้ำมนต์เข้าตลอด
มาดนี้งวดนี้มีแนวทางเป็นเลขหยังปู่มัน
แต่เลขล็อกท่านส่วนน้ำมนต์ก็บ่ทันได้
บ่ท่านได้เห็นบ่ครับ
ก็เลขปีกล้วยนั่นล่ะ
อันงวดที่ผ่านมาเข้าบ่ปู่
เลขปีกล้วยเข้า 128
โอ้
28ตรงๆเลยบ่ได้กลับ
สองบ่ได้กลับเลยบ่ปู่ปาด
ตรงๆที่ต้น
ตัวเลขปีกล้วยเพราะว่าเลข
เอา
แต่ล็อกบ่เข้าติปู่
ล็อกเข้าแต่ล็อคข้ามเศียร ล็อกเงินล้านเพราะว่าตัดออกคือเก่านั่นล่ะ
ตัดตัวมันออกบ่
ตัดตัว ตัวมันถูกออก
<laughs> โอ
มัน้ก็เลยบ่ได้
อืม
แสดงว่าบ่เข้างวดนั้น
วันนี้
งวดที่ผ่านมา
ครับ
คลิปแรกผู้สิให้ล็อกอันใดก่อนครับ
ล็อคข้ามเศียร
ล็อกข้ามเศียร
ล็อกข้ามเศียรนะครับอันดับแรก
ล็อกข้ามเศียรก่อน
พร้อมเบิดทุกต้องไป
อืม
สำหรับ1 กันยาเนาะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ
เจริญพรเจริญพรอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีสำบาย กันที่ไปทางเวิงอย่าลืม ห่มกั้งหัว
ฝนที่ตก
กันที่ตกกันที่เดินทางไกล ไทยถงให้มีพร้อมเพิ่นว่า
อืม
แปลในปูตัวแปลว่างใดครับ
เอาแปลว่ากันไปทางไกลก็ได้ถงไปนำตัว
เอาธงไปนั่ง
ถงไปนำคามีผักมีหญ้ามีเห็ดมี
มาพ่ออย่างนำทางติ
บักฮุง บักฮุงบักหอยค่าได้ทองคำสิบ่ได้นำเขาเด้
มีแนวใส่ติปู
บ่มีแนวใส่ มีถงมีไทยไปพร้อมตัว
ปู่บุญมีตราเสือล็อคข้ามเศียร
กันสิไปทางไกล ให้หาทิ้งบังบักใหญ่ไปซั่นตัว
มื้อนี้มี
หา
แนวทางฝาก FC คือเก่าเนาะ
มีคือเก่าผู้ใดมาก็ได้คือเก่า
เจ้าค่ะ
YouTube มาบ่ปูช่องนี้
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเขาเจ้ารู้จักดีเขาเจ้าบ่มาดอก
อืม
อืม
เป็นจั่งใดค่ะปู่
มันบ่เข้า
อ๋อ
อ๋อ
เลขปู่เข้าพรรษาตัว
เลขเข้าพรรษาห้วยพี่น้อง
อ๋อ
FC เองไหนเนาะบัดนี้เอาเลขเข้าพรรษา
เลขเข้าพรรษาคือกัน
โอ
คือพระนะแต่ว่ามันก็ถูกอยู่ดอก
้
ส่วนเลขวิ่งก็ มันก็เข้าอยู่เลขวิ่ง
วิ่งตัวเดียวบ่ปู
วิ่งมันก็มาทั้ง มันมาทั้งสองตัวหั่นล่ะ
ถ้าเฮามักวิ่งติถ้าผู้เพิ่นมักวิ่งมักแล่นเนาะ
คันมีมักวิ่ง
ปู่บุญมีตราเสือ
ส่วนเลขน้ำมนต์เลขน้ำมนต์มันก็มีมาอยู่ เลขวิ่ง258
ล็อคข้ามเศียรบ่ครับ
ล็อกครับล็อกคำเขียน
ข้ามเสียง
258วิ่ง ส่วนซุมื้อนี้มันเข้าลาวเบิดแล้วล่ะ ไปเที่ยวประเทศนอกเบิด
ข้ามโค้งละ
ข้ามโขงไปไวๆเลย
ครับ
ส่วนมื้อนี้ก็เอาล็อกข้ามเศียรหั่นล่ะ
ล็อกข้ามเศียร
ล็อคข้ามเศียร ส่วนล็อกเงินล้านปู่ก็บ่ได้ตัดออกดอกงวดนี้
เอาสองล็อกเนาะปูเนาะมือนี้เนาะ
แล้วก็สองล็อก
ขออนุญาตขอดูล็อคข้ามเศียรนะปู เดี๋ยวขอเขียนก่อนครับผม ขออนุญาตเด้อครับ814มันบ่ปู
ล็อกข้ามเศียร มันคือตัววิ่ง814
814
มันเป็น หวยสัญจรเนาะ
ครับ
ครับ
งวดนี่เป็น101ไป
อืม ดูสอดใส่ วิ่ง
814
814
แต่ว่าเลขวิ่งมันบ่พลาดจักงวดดอก
เอาทุกงวดมาครับ
เข้าคู่งวด บ่พลาด
มาแน่ไม่พลาด
มาแน่บ่พลาด
ล้านเปอร์เซ็นต์
สี่ตัวนี่ยัง
บนเศียรบนเศียร814
63
ด้านขวา ข้างล่างเป็น
926
926
926ด้านซ้าย4ตัว
ใช่สี่ตัว
6304
แผงสีนี่ปูลูกศรเนาะ
แม่น
6307
04
6307ครับ
โศกไส้เจ้า
307 6307
เป็นหูดอกโยมกันเฮ็ดไปจังซี่เนาะปูเนาะ
วิ่ง8 1
926ทีนี้มันสิมี67
67
60 63
ให้มันออก67งวดก่อนแล้วมันก็สิออก76เด้อจับกลับเอา
งวดนี้บ่ปู
แต่มันมาตัวเก่า
มาแต่ก็จะออก76
มันจะออก76
จับคู่มีตัวใดบ้างครับ
มี67แล้วก็มี60
0
63
63นี่สามคู่ตัวนั้นลงให้สามคู่
63ปูเน้นให้สองหาง มาล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่ไม่พลาด
สามตัวบ่ได้จับบ่ปู
ไม่ได้กลับสอง
สามตัวก็มี926กันได้อยู่ทางด้านนี้ครับ
926กับ41
กับ814
814
หมายเลขทูปหมายเลขโทรปูก็080 080เลขโทรเด้อครับ195 195 4297
มาล้านเปอร์เซ็นต์ที่ปู
มาล้านเปอร์เซ็นต์
มาล้านเปอร์เซ็นต์มาบ่ขาดจักเที่ยดอก
เลขวิ่ง
มาให้ตลอดติปู
มาอยู่ตลอดปูก็เบิ่งแหน่ทุกช่องอยู่ดอกมันไปเบิ่งไปพอเป็นแนวทางเจ้าของ
ครับ ศึกษาเบิ่งติปู
ศึกษาเบิ่งเพิ่นมาจังซั่นจังซี่ผู้นั้น
สามตัวสามหางได้พี่น้อง67 60และ63นะครับ
ตัวเน้น60กับ63นะครับ ตัวเน้น
ล็อคข้ามเศียรพี่น้อง FC ท่านใดที่เคย เบิ่งล็อคข้ามเศียรกันน่าสิฮู้นะครับ ดูตามลูกศรนะครับ
ผู้ติดตาม มาตลผู้ติดตามก็สิรู้จักอยู่ดอก
ครับสิเข้าใจตามลูกศรนะครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ถามหาอยู่โทรมา เอ้าช่วงนี้มันน้ำท่วมทางมันเข้ามาบ่ได้ดอก
ตามหาพศวะ
เออ <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าก็สั่งไว้ว่าคลิปเพิ่น